มะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เดี๋ยว ดับแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดนี่นี่ ตั้งเดี๋ยวเอาเทียนมาจุดตั้งเออ มาจุดเลยครับ นี่นี่นี่ นะฮะ ไม่ ใส่เลย
อ่ะชมพูอยู่ไหนชมพู เออ แป๊บหนึ่ง รอชมพูแป๊บหนึ่งแล้ววิ่ง
เอาไปเอาไปลาได้จุดแล้วใช้ได้ถือว่าเป็นมงคลแล้วครับ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สีชมพูมาแล้วตักวิ่ง
เออ นี่เชิญเลยครับ ตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้เลยก็ได้อ่าตรงไหนก็ได้ฮะ อ่าลมมันแรงหน่อยฮะดับแล้วเอาเชิญนะปักเลยปักไว้เลยครับตรงตรงไหนว่าง
สักได้ยางวิ่ง
เชิญเลยครับ
เทียนเยอะครับ
นี่ ฮะ
ครับเดี๋ยว
ยังไม่ได้รัตนาสิไม่ได้รัตนาพระปริต
จุด ได้ทุกคนทุกองค์เลยนะครับ
เขาจะแย่งกันจุด นี่ พระปริตอะไรก็ว่าพระอะไรก็เดี๋ยวจะสวดพระธรรมก็ว่าไป ซื้ออะไรก็ได้ตรงไหนก็ได้อาจารย์ อาจารย์ตรงไหนก็ได้ที่ว่างใส่เลย
เอาเลยนะ
อ่าไม่เป็นไรฮะ
วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติติทิยา
สงสัย ต้องไปทางท้ายนั่นแหละเพราะว่าตรงนี้มันไม่ว่างแล้ว
สัพพทุกขวินาสายะปริตังพลูธมังคลัง
เขาปักแล้วตรงว่างที่ว่างๆไอ้ว่างยังทางโน้นแหละ
วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติติทิยาสัพพวินาสายะปริตังพลูธมังคลัง
เคหน่อย เคหน่อย
วิปติปฏิปหายาสัพพสัมปติติทิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพลูธมังคลัง
เออ
อาราคตุติ ปริตวานาเมตังสเมตตาภทันตา อเวเขตจิตตาปริตัง ปานันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมา เน ทีเปรเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวทุมหิเข เต ภมมาจยันตุเทวา ชราทลาวิสเมยขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนการโร อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพทัน ตา
โอ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
มา สัมพุท
ธัส
สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธัง
พุทธาจากโคกลเน ยานกลเน
อุปสมาย
ยาเพนยายสัมโพธายเน
พา
ยสังวัต
ตติกะอายะเมวะ
อริโยอาทังคิโกมาโค
สายะ
เททางสัมมาทิฏฐิ
สัม
มาสังกัปป
สัมมา
วาจาสัมมา
กัมมัน
โตสัมมา
อา
ชีว
สัมมา
สยามโม
สัม
มาสติสัม
มา
สมาธิอายังขอสาภิกขเว
มา
ชิมาปฏิปทาตถาคเตนะ
อภิธรรม
โพธาจากโคกรณีญาณกรณี
อุปสมา
ยาเพนยายาสัมโพธายาเน
ภานาย
าสังวัต
ตติอิทัง
ขอปนาภิกขเว
โทขัง
อริยสัจ
จังชา
ติปิโทขาชราปิโทขามรณัมปิโทขัง
โสก
ปริเทวโทข
โท
มนัสสุปายาสาปิโทขา
อา
ปิเยหิ
สัม
ปโยโคโทโคปิเยหิวิปโยโคโท
โค ยัมเปชัง
นรปฏิตามเปโทขัง
สังกิต
เตนะปัญจุปาทา
ขัน
ธาโทขา
อิทัง
ขอปนาภิกขเว
โทขสมุทั
ยโยอริยสัจ
จังยา
ยังตัณหาโปโนปเวกา
นัน
ทิลาคตหคตาน
ตราตตา
โออุตปาทิ
ทางทุกขนิโรธคา
มิเนปฏิปทาอริยสัจ
จันติเม
ภิกขเวปุเพอนาโนตุเตสุธรรมเมสุจักคง ทิยานังอุตปาทิ
ปัญ
ยาอุตปาทิวิชาอุตปา
ทิอาโล
โกอุตปา
ติตังโค
ปนิทังโท
ขนิโรธคา
มิเนปฏิปทาอริย
สัจจะภาเว
ตาพันติ
เม
ภิกขเวปุเพอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักคง
อุตปา
ทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปา
ทิเวช
ชาอุตปาทิ
อา
โลโก อุตปาทิ
ตังโข
ปาเนทังทุก
ขนิโรธคา
มิเนปฏิปทาอริยสัจ
จังภาวิตัน
เดเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุ
ธรรม
สุจักขงอุตปาทิญาณังอุตปา
ทิปัญญาอุตปา
ทิวิชชาอุตปาทิ
อา
โลโกอุตปา
ยาวะ
เกวันจะเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาตสาการัง
ยะถา
ภูตังญาณทัสสนัง
สุสุ
อโยมจุด ธูปเทียนเลยนะเอ้ยไม่ขออภัยประเคนดอกไม้ธูปเทียนเลย ร่วมกันประเคนพระ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำพิธีจุดเทียนชัย โดยจะนิมนต์พระท่านจุดแล้วก็ ท่านพลตำรวจตรี ศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง จะจุดเทียนชัยถวายแด่พระ ให้พระท่านนำไปจุดเทียน ชัยเอกอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยว ขอเชิญบุคคลหลังจากประเคนพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจน้ำรับพรแล้วขอเชิญบุคคลสามท่านดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ พลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง กำนันดิเรกพันภักดี รองอบจ แล้วก็ท่าน คุณจิตติวุฒิลิ้มเศรษฐสิริกุล เดี๋ยวขอเชิญในอุโบสถนะหลังจากประเคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเชิญสามท่านในอุโบสถเลย ขอเคารพนะ ถวายหลวงพ่อครับ ทีละคน พ่อครับด้านหลังครับ
ด้านหลังครับ
ถ่ายภาพนิ่งเลย
ช่างภาพถ่ายให้ถึงจิตถึงใจ
พุทโธ สัพพัญญุตญา โน ธัมโม โล กุตโร ว โล สังโฆ มาคา ภาลันโท จังเอ เจ ตังรัตนาตยังเอ ตัสสะ อนุภาเว นังสัมพันโท คาอุปันทวา อันตรายาจนาสันโต สัพพะโส ทิ ยังภาวันโต เต พระอาจารย์ หลวงพ่อแย้ม ชื่อ
พระครูประยุทธ์นวการ
พระครู
รุ่นรุ่นรุ่นเมตตาเก้าสิบเก้า
บารมี รุ่นเมตตาเก้าสิบ
เก้าสิบเก้า
ฉายาเลยนะครับจดจดจดขอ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  ขอชื่อขอชื่อหน่อยครับ ขอชื่อหลวงพ่อเขียนชื่อหลวงหลวง
ชื่อ ชื่อรุ่นนะครับเพราะชื่อรุ่นวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับ
พ่อครูหลวงพ่อ
พระครู พระครูประยุทธ์ พระครูประยุทธ์นวการหลวงพ่อแย้ม เมตตาเก้าสิบเก้าปี ไม่ประยุทธ์นวการ หลวงพ่อแย้มวัดสามง่าม เมตตาเก้าสิบเก้าปี วัดสามง่ามครับ เมตตาเก้าสิบเก้าปีขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวนะครับ
ขอบคุณครับครับ ครับ พระอาจารย์หนุ่ม <laughs> ไม่แก่
อาจารย์อาจารย์อันนี้อันนี้ฝากเป็นค่าน้ำมันหน่อยนะครับอาจารย์
ครับ วิปติมีใครวิป ใครวิปให้ยัง วิป
วิปติปฏิภาหายะ วินาสายาพุทธาวิเสกังปริตังพรูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะพุทธาวิเสกังปริตังพรูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะ
ไม่ค่อยเปิดให้ดัง
พุทธาภิเษกังปริตังพรูตมังคลัง
นะมามิเดวาติเทวังสัมบุตทังโส ติเทสกัง นะมามิอุตมังธัมมังสัตตานังโส ทิยาวหัง นะมามิธัมมทายาทังสังฆังสุโส ทิกาลกังโสทิยากรวัตถุนังนมการัสสเต ชะสา หันยันตุปัตถวาเนกาตถาตถา อนินทกา อินทากันตามนาปัญจา สัพพโสทิยังภาวันตุโว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการซึ่งพระสัมพุทธศาสดาจารย์เทวาดิเทพองค์เรืองเดชผู้ทรงแสดงสวัสดิประเภทโดยอเนกนัยแก่เราสัตว์ทั่วไตรภพ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทซึ่งพระธรรมพุทธานุศาสตร์อันสูงสุด นำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อันหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชลีแด่พระริยสงฆ์พุทธสาวก ผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธัตถติยะ สวัสดิ์ให้ปรากฏในตนด้วยสามารถ ด้วยเดชอำนาจแห่งความนมัสการซึ่งวิมุตติสาระโสธิยกรวัตถุทั่วทั้งสามไตรลักษณ์ ขอสรรพพิบัติอุปัตถวันตรายและอนิธาลมทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิท ส่วนอิทธารมอันเป็นที่ชอบจิตเจริญใจทั้งสรรพสิริสวัสดิ์นิลาดภัย จงบังเกิดมีบริบูรณ์เต็มที่ในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณพระครู ประยุทธ์วรการหลวงปู่แย้มวัดสามงามรุ่นเมตตาบารมีเก้าสิบเก้าปีณวัดถ้ำเขาแลมในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ทวยเทพในสมันตะจักรวาลได้มาประชุมนอบนบเคารพอนุโมทนาจะได้ประกาศเทวดานการบัดนี้ สุนันตุหิมโส เตนะอัมหังอุโคสนังอิมัง สมันตาจักวาเรโสยัตถากันทาจิตจิสันทิตา สัพเพมหิทิกาเทวาภุมมาจะสาขาวา สิโน ยักขะคันทัพพภุมมพันธานาคาธิกาติกา ปิจา เมตตจิตามนุเส